สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ ซี เอ็ม Varity นะครับ วันนี้โอ๊ตมาอยู่ที่วัด ดอยสะเก็ด อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นวัดที่ ยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นวัดที่อยู่บนยอดดอยสะเก็ดนะครับ เป็นวัดที่สร้างขึ้นมาใหม่ในโซนของดอยโพธิรังสีแห่งนี้นะครับ ซึ่งบนยอดดอยนี้นะครับก็ จะมีพระพุทธรูปนะครับที่สร้างเป็นหลวงพ่อนะครับเศรษฐี หลวงพ่อเศรษฐีมหาจักรพรรดินะครับ เป็นหลวงพ่อเศรษฐีเก้าล้านโกตินะครับ เป็น ประติมากรรมเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ มากเลยนะครับ เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่อง เป็นพระองค์ปฐมนะครับ วันนี้นะครับโอ๊ตก็ มาในจังหวะที่โอ๊ตไม่เคยมาหลายปีนะครับ จนมีการเปลี่ยนแปลงการสร้างพุทธศาสนสถานนะครับ แห่งนี้เป็นการสร้างอย่าง ครั้งยิ่งใหญ่นะครับ เป็นสร้าง สร้างมาใหม่เลย ซึ่งตอนนั้นที่โอ๊ตมาเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วตรงนี้ยังไม่มีบันไดนะครับ ทางวัดก็ได้สร้าง บันไดขึ้นมาใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น สามารถเดินจากตรงนี้ เนี่ยนะครับ เป็น โซนนู้นนะครับ ที่เราเห็นฝากฝั่งทางนู้นก็เป็นโซนของวัดดอยสะเก็ด โซนเก่านะครับ ส่วนที่โอ๊ตยืนอยู่ตรงนี้เป็นโซนของภูเขาอีกลูกหนึ่งที่สูงกว่า เป็นภูเขาโพธิรังสีนะครับ ถ้าเรานะครับ มาในวัดดอยสะเก็ดนะครับ ในโซนของ โซนเก่านะครับ ก็สามารถเดินขึ้นมาแล้วก็มีทางรถจอดนะครับ เอารถจอดไว้ด้านล่าง แล้วก็เดินขึ้นตั้งแต่ด้านล่างมาถึงด้านบนนี้นะได้นะครับ ในระหว่างทางนะครับ ที่จะเดินขึ้นมาก็จะ เห็นภูเขานะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เห็นวิวทิวทัศน์เชียงใหม่ได้รอบทิศนะครับ จะเหมือนกับคล้ายๆกับดอยสุเทพนะครับ แต่ว่าดอยสุเทพจะสูงกว่านะครับ และก็ ทางเขาจะชันกว่า แล้วก็วิวของอ่าบนดอยสุเทพจะเป็นวิวที่เห็น ในส่วนของอำเภอเมืองนะครับ แต่ตรงนี้นะครับจะเป็นโซนของการเห็น วิวแบบชนบทนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับ สามารถถ้ามาเชียงใหม่นะครับ มาเที่ยวเชียงใหม่สามารถมาที่อำเภอดอยสะเก็ดได้นะครับ ขับรถจากในเมืองมาที่วัดแห่งนี้ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ทางไม่ได้ไม่ได้วิบากมากนะครับสำหรับการขึ้นมาด้านบนนี้ก็ทางก็สะดวก แล้วดีนะครับ ไม่ไม่มีปัญหานะครับ ภูเขาไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับ ขับมาได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็มีที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ วัดแห่งนี้นะครับก็กว้างขวางนะครับ เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมแล้วก็การทำบุญนะครับ แล้วยังทั้งยังเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจได้ด้วยนะคะ เพราะที่นี่สงบมากนะครับ ทางวัดนะครับทำไว้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็เป็นบริเวณที่โล่งแจ้งแล้วก็กว้างมากนะครับ ตรงนี้นะคะเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ วัดดอยสะเก็ดนะครับ ก็จะมีประวัติ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับโอจะทำประวัติของวัดนะครับ เราสามารถมาทำบุญที่นี่ได้นะครับ ก็จะมีเป็นเครื่องรางของขลังนะครับ ให้บูชาเช่าด้วยนะครับเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วนะครับ วัดดอยสะเก็ดแห่งนี้นะครับ เจ้าท่านเจ้าอาวาสนะครับ ก็ได้เจอนะครับ ได้เกิดนิมิตนะครับ นิมิตเห็นอ่าสิ่งมหัศจรรย์ ซึ่งเดี๋ยวจะคลิปต่อไปนะครับ โอก็จะทำเป็นคลิปที่พระพุทธบาทนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังบริเวณแห่งนี้นะครับทางขึ้นของวัดก็จะสูงชันเล็กน้อยนะครับ แต่ก็มาแบบสะดวกได้สำหรับ เอฟ ซี หรือว่านักท่องเที่ยวหรือว่าพุทธศาสนิกชนนะครับ ก็สามารถขับรถมอเตอร์ไซค์มาได้นะครับ หรือว่ารถยนต์มาก็ได้นะครับ ส่วนโซนด้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็น ป่าเล็กๆนะครับ ที่ ทำให้เรามีจิตใจที่ สงบได้นะครับ เราสามารถมานั่งสมาธิ แล้วก็มาปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งนี้ได้นะครับ ทางวัดนะครับก็มีการสร้าง พุทธศาสถานนะครับ เพิ่มเติมขึ้นเยอะมากเลยนะครับโอ๊ตไม่ไม่ได้มาในช่วงสถานการณ์โควิด แค่ประมาณสองปีแค่นั้นเองนะครับ ก็มีความเปลี่ยนแปลงเยอะเลย ปู่หมอชีวกะกุมารพัฒน์ ช้างเอราวัณนะครับ เป็นพระอินทร์ทรงเท้า ทรงช้างเอราวัณนะครับ เป็นสีเผือก แล้วก็มีงาเป็นสีเงินนะครับ ส่วนในโซนด้านหลังตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นสวนสัตว์เล็กๆนะครับ ที่ทางวัดแล้วก็เจ้าอาวาสได้จัดเป็น สวนสัตว์ มีจะมีนกยูงนะครับ แล้วก็ มีสัตว์บางชนิดนะครับ สัตว์เล็กๆ เช่นกระต่าย นะครับ ให้สำหรับ ได้เข้าไปชมได้นะครับ เดี๋ยวจะเดินไปชมสวนสัตว์เล็กๆตรงนี้ที่นี่นะครับ โซนด้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีเป็นสัตว์ปีก มีนกยูงอู้นกยูงกำลังลำแพนนะครับ นกยูงกำลังโชว์ การรำแพนของมันนะครับ ซึ่งที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ ก็จะเป็นสวนสัตว์ที่มีนกยูงอยู่เยอะนะครับ แล้วก็ ปล่อยให้มันบินได้อย่างอิสระนะครับ โชคดีจังเลยได้เห็นนกยูงกำลังลำแพนนะครับ นี่น่ารักจังเลยมาหา อ่ามันไม่กลัวคนนะครับ อืม นี่ครับมันโชว์ สยายปีกนะครับ ก็เป็นเหมือนกับการพักผ่อนหย่อนใจเล็กๆนะครับ ที่นี่ก็จะมีสัตว์ปีกเล็กน้อย ไม่ได้เยอะไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เป็นเขตอภัยทานเนาะ ก็จะมีเป็นแบบ เป็ดไก่แล้วก็นก แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็มีวัวด้วยนะครับ มีห่าน ก็มีวัวเล็กน้อยมาประมาณหนึ่งสองสามสี่ตัวนะครับ อ้าว ข้างล่างก็จะมีการปลูกต้นมะละกอด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามติดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็รับชมโฆษณาให้ช่องโอ๊ตด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity